สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ ใครอยากขับ Benz ในราคา สามหมื่นห้าพัน ก็ลองดูคันนี้ครับ คันนี้เป็น Mercedes-Benz หนึ่งเก้าศูนย์ อี ครับ รถปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เครื่อง J ติดแก๊สนะครับ คันนี้ ลองสอบถามจากเจ้าของดูว่าติดนานเนี่ย ถ้าติดยังไม่นานก็คงใช้ได้อีกนานอยู่ครับ เกียร์ออโต้ สีสวยเพิ่งอาบน้ำมา ภายในสะอาด ช่วงล่างพอใช้ ไม่มีเสียงดัง แอร์เย็นเพิ่งทำมาเอาไปใช้งานได้เลย รายละเอียดอย่างอื่นโทรคุยกันครับ เจ้าของระบุไว้ขายตามสภาพ ไฟเลี้ยวที่เห็นว่าแตกอยู่นั่นเจ้าของซื้อมาแล้วนะครับ ก็คงจะให้เอาไปใส่เองนะครับ คันนี้อยู่พระประแดงสมุทรปราการครับ ท่านไหนสนใจขับ Benz รุ่นนี้ก็ลองแวะไปดูครับ ไปดูรถตรวจสอบรถให้ดีๆนะครับ เอกสารด้วยครับ แล้วค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันครับ ถ้าหากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมอยากโทรคุยกับเจ้าของเบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้วนะครับ